สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีมาฝาก1คันนะครับ รถครอบครัวครับ รถอเนกประสงค์นะครับ ใครหาทรงนี้รุ่นนี้นะครับ INNOVA ปี 2013 เครื่อง 2.0 ออโต้นะครับ รถวิ่งมา 150,000นะครับ ถ้าท่านซื้อจะเป็นมือที่ 3 นะครับกำลังสนใจก็มาดูเลยนะครับ เผื่อมีคนชอบนะครับ 368,000 นะครับ จัดไฟแนนซ์ 5,000 6,000 แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับ ลองมีเงินดาววางเข้าไปก็ผ่อนอยู่ประมาณนี้แหละครับ ถ้าไม่ดาวก็ผ่อนสูงนิดหน่อย นี่นะครับ ภายในทำมาใหม่นะครับ สมบูรณ์สวยงาม ใครถูกใจถูกตาจัดได้จัดครับ จริงๆแล้วไอ้ภายในปกติก็มีครับ แต่ผมเห็นอันนี้มันทำสวยเผื่อจะมีใครสนใจและชอบแนวนี้ไม่ต้องไปทำเองครับ เอาไปใช้งานได้เลย INNOVA ถือว่าอึดทนถึกครับ ผมก็ใช้ INNOVA สีนี้สีขาวนี่นะครับ แล้วก็ปี 2013 นี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าติดแก๊สเหมือนเดิมครับของผมนี่ใช้งานกันแบบว่า ลากยาวทั้งวันเนี่ย 200-300 โลเงี้ยไม่มีปัญหาครับ ก็ดูแลกันตามอาการ รถนี่มันก็ขึ้นอยู่กับคนดูแลครับ ไม่ใช่ว่าเราใช้ทิ้งทิ้งกว้างๆมันก็พังหมดแหละครับ ไม่ติดเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามอายุการใช้งานไม่เช็คสภาพก็พังครับ บอกได้เลยว่าพังแน่นอน แบบนี้เอาไปใช้งานครับ รถครอบครัวเดินทางได้ทั้งบ้านครับ ภายในก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะเป็นรถอเนกประสงค์ครบเครื่องครับ เบาะพับได้ นั่งได้ 5 คน 6 คน 7 คนสบาย ขนของได้ สายปิกนิก สายครอบครัว ห้ามพลาดครับ เอาไปดูแลคนในครอบครัวเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้ทั้งบ้านนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ ภายในนั่งสบายครับมันกว้าง แล้วก็เบาะก็พับได้แบบนี้นะครับ ท่านจะขนของค้าขายท่องเที่ยวปิกนิกก็ทำได้ครับ นี่ครับ เขาก็ทำมันเนี่ยบุมันอย่างข้างบนเลยครับ ทำใหม่หมดเลย ลองชมดูนะครับ เผื่อจะถูกใจ ก็มีมาให้ชมเรื่อยๆครับ ทรง INNOVA เนี่ยมีเยอะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ 300,000 ต้น 300,000 ปลายๆ ของ INNOVA ปี 2013 14 อย่างเงี้ยทรงนี้ครับ ก็ใช้งานได้อีกยาวครับ ถ้าใครสนใจจริงๆนะครับ รถครอบครัวเนี่ย INNOVA ก็เป็นอะไรที่ดูแลง่าย 1 การซื้อยางก็ถูกกว่า Fortuner ครับ ยางมันไม่ใช่ยาง 16 Fortuner ไปยางใหญ่แพงครับ เวลาเลือกรถเราก็เลือกประหยัดเนี่ยครับ ถ้าจะรถครอบครัวเราใช้ใหญ่ๆมันแพงไปการดูแลมันสูง ก็ลองมาใช้คันกลางๆเล็กๆดูครับ อย่างเช่นอันนี้ผมเลือกใช้ INNOVA ก็คือช่วงล่างมันเบาครับ ราคามันเก็บทำไม่แพงครับ สำหรับคันนี้ถ้าสนใจก็ไปดูตัวจริงได้นะครับ ประวัติรถก็โอเคอยู่นะครับ ชอบไปเช็ค